Network on Tour จากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กรอบนี้สนุกรัวๆกันที่สระบุรี สถานที่คือศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี จังหวัดสระบุรี สนุกสนานและสดชื่น ทั้งทีมศิลปินและทีมดีเจ รวมถึงทีมคุณผู้ฟังที่มาให้กำลังใจกันอย่างพร้อมเพรียง ที่บริเวณงาน ส่วนบนเวที ฟรีคอนเสิร์ตจากกุ้งสุธิราช ยิ้มสุธิดา เฟรนชิพเสถียรพงศ์กีตาร์นิพาพรจ่อยรวมมิตร เตวจสัน ปานปานชีวา และต่ายอรไทย
คำว่ารักว่ารัก รักผูกพันผูกพัน ไม่มีวันจะแนง นาย
โอ้ใจเจ้ากรรมนะเอ่ยอกเอ่ยยังตอกและย้ำนะใจเจ้ากรรมก็มันรักเธอรัก
พี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี พอแฟนคนใหม่ของมันใหม่ชื่นใจ
บ่มีมองยืนน้องก็สิถอยให้อายหาเขา หัวใจ เน่าเน่า สิไปเจ็บเอา
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจากบางรัก
เธอลูกเสียเฮงฉันเป็นเพียงหลานและเก็บหวยละเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนละเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร
จะต้องไปฉีดที่ไหนวัคซีนยี่ห้ออะไรที่จะป้องกันหัวใจไม่ให้หวั่นไหวกับเธอแบบนี้ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารักอยากทักแล้วแฟนเธอมี
ความจนบ่อนุญาตให้เรา อ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมอง
เต็มที่สุขและสุดทุกเพลง แฟนๆ และ เอฟ ซี ศิลปิน ต่างก็มีความสุข พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ซึ้งและสนุกมาก สนุกช็อปกับของดีและของแจกฟรี จากดีเจแบงค์ดีเจเฟรนชิพดีเจหน่องดีเจเต้และดีเจแอนนี่ที่บริเวณงาน สนุกกันเต็มที่สนุกกันชุดใหญ่ที่สระบุรี Network on Tour สนุกชัวร์สนุกจริง และสนุกฟรี ๆ ขอบคุณเกรกคูบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยา และเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทย เส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน ซาร่าตัวยามาลิงครอดสหรัฐอเมริกา ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า น้ำยาล้างจานสูตรประหยัดกึ่งสำเร็จรูปมีไบแค่เทผสมน้ำก็พร้อมใช้งาน ผสมได้มากกว่า เจ็ด เท่า มีไบต้องมีทุกบ้าน ยาหอมเทพจิตตราห้าม้า อมเมื่อไหร่ก็ชื่นใจ ชื่นใจ หาซื้อได้ตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไทย ครีมไข่มุกคังเซนให้คุณเผยผิวชุ่มชื้นตลอดวัน ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด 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 ดับเบิลยู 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 ดอท คังเซน ดอท คอม ฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพ และศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี กิจกรรมต่างๆของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสามารถติดตามได้ที่คลื่นหลักกรุงเทพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และเครือข่ายลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางออนไลน์และโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้ง YouTube และ TikTok คุณจะได้ทราบความเคลื่อนไหวและกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย คราวต่อไปจะเป็นที่ไหนอย่างไร อย่าลืมติดตามพวกเราลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน เครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศ